อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ปาคุณผู้ชมครับ ไปแอ่วตี้จังหวัดแป้กันพ่องครับ บรรยากาศช่วงหน้าฝนอย่างอี้หลายตี้หลายตาง ตี้แอ่วก็น่าสนใจนะครับ แต่บางพื้นที่อาจจะบ่ฝนตกมันแอ่วบ่ม่วนเนอะ
อืม
แต่ว่าที่จังหวัดแป้เปิ้นมีกิจกรรมดีๆนะครับ เที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนครับ วันนี้ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแป้ ท่านผอ.อนันต์สีแดงท่านจะได้เข้ามาระบบซูมกับเฮานะครับ ท่านผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพิธีกรทั้งสองท่านตัวครับแล้วก็ คนที่ดูรายการนี้ทางบ้านตัวนะครับ
ครับ
เจ้า เวลาได้อู้ได้จ๋ากับท่านผอแน่นอนว่าต้องมีกิจกรรม มีงานดีๆ เจิญจวนเฮาไปแอวตีแปร่แน่ๆเตือนนี้เห็นบอกว่าเฮามีแคมเปญเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝน ฝนจะมานักบ่นักจะได้เฮาบ่แคร์เนาะเจ้าเนาะท่านผอเนาะ <laughs> แคมเปญนี้มันเริ่มต้นมาจะใดเจ้า
ครับตะกี้ดู ครับตะกี้ดูตังนั้นเปิ้นพยากรณ์อากาศตะกี้เนาะว่าแป้น่านจะมีฝนนะครับจริงๆแล้วช่วงนี้ก็ตังแป้ตังน่านนี่ก็ยังมีฝนอยู่พ่องนะครับมาเจ้านี่ก็มีปล่อยๆนะครับต้องบอกว่าโครงการ ที่เราจัดขึ้นนี่นะครับร่วมกับทางผู้ประกอบการ นะครับแบบว่าจะเป็นที่พักร้านอาหารแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ต้องบอกว่า ปีนี้นะครับเป็นปีที่สองที่เราจัดกิจกรรมเรื่องของเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนนะครับคือปีแล้วเนี่ยเราร่วมกับผู้ประกอบการนะครับหลายๆที่คืออยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาแอวหน้าฝนบ้านเฮาที่แป้นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็มีความสวยงามทางธรรมชาตินะครับรวมเป็นเรื่องของ ความสวยงามเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะครับซึ่งทางเมืองแป้เองเนี่ยเราก็มีเรื่องของกาแฟตวยนะครับเรื่องของโกโก้นะครับเรื่องของแหล่ง นะครับแล้วก็ปีนี้เองเนี่ยเราก็เป็นปีที่สองเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของแอลหน้าฝนหรือว่า Green Season ครับผม
เจ้า เนาะก็เริ่มมาเพราะหลายคนบอกว่าช่วงหน้าฝนมันไปแอลบ่ม่วนมันจะอันจี้แต่ที่จริงแล้วช่วงหน้าฝนซ้ำแอลม่วนนะเจ้าท่านผอเนาะ
แม่นครับถ้าอย่างคนชอบแอลหน้าฝนเนี่ยผมว่าอันต่างแป้เองก็เหมาะนะครับเป็นจุดหมายปลายทางนะครับอยากจะเชิญชวนนะว่าในวันที่หนึ่งเนี่ยเราจะมีแคมเปญนะครับเรื่องของการที่เราจะเปิด แคมเปญเรื่องของเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนนะครับเราใช้สถานที่ที่วัดนาคูหานะครับ
อ๋อ
นะครับเคยเนี่ยครับอันนี้ก็คือเป็นแคมเปญที่เราร่วมกับหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนะครับท่องเที่ยวกีฬาสภาอุตสาหกรรมนะครับรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้นนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยเรานำเสนอรูปแบบเรื่องการท่องเที่ยวนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นรูปของอย่างกาแฟเนี่ยนะครับเราเปิดห้องนะครับเป็นห้องรับแขกเป็นห้องนั่งเล่นนะครับเรามีกิจกรรมที่เป็นเหมือนว่า
เจ้า
อันนี้ก็เป็นสวนกาแฟที่แม่หลัวนะครับ อันนี้อยากจะบอกว่าในมิติของกิจกรรมเนี่ยเราอยากกระตุ้นให้คนแอวนะครับแล้วก็เรามีแคมเปญและก็อย่างหนึ่งช่วงนี้หน้าฝนเราก็มีการแจกร่มตัวนะครับเพื่ออยากให้
อ๋อ
คนที่เป็นห้องว่าต่างถิ่นนะครับต่างจังหวัดมาแอวแป้นะครับผม
เจ้าหันจากในที่เป็นอันกราฟิกประชาสัมพันธ์บอกว่า250ท่านแรกจะได้อันจิมกาแฟฟรี250คนแรกนี่เฮานับอันจากตรงไหนหรือเฮาต้องลงทะเบียนอะไรอย่างจะได้เจ้าท่านผอเจ้า
ครับต้องบอกว่า250ท่านแรกนี้นะครับก็คือว่าวันที่1เนี่ย ตังททแป้ร่วมกับจังหวัดท่องเที่ยวกีฬานะครับแล้วก็ตังชุมชนบ้านนาคูหาเฮา มีกิจกรรมที่อยากให้นักท่องเที่ยวได้มาแอวนะครับประเด็นแรกก็คือเฮามีร้านชากาแฟโกโก้เนี่ยนะครับ
ครับ
มาออกบูธนะครับประมาณ10ล้าน
โอ
นะครับและอัน้นี้เฮามีคูปองนะครับให้ในงานนะครับหมายถึงว่านักท่องเที่ยวที่มาแอววันนั้นเนี่ยนะครับคือวันที่1นะครับเราจะมี รายการที่เป็นลักษณะที่ว่าเขาอยากให้ชิมชากาแฟของคนแป้นะครับโดยเฉพาะ
เจ้า
โกโก้เขาก็มีนะครับกาแฟเขาก็ที่
อืม
อืม
นาคูหาแม่รัวนะครับแล้วก็250เนี่ย250แก้วก็คือ250คน1คนต่อ1สิทธิ์นะครับแล้วก็
เจ้า
ในวันนั้นเนี่ย
อืม
นอกจากที่ทุกคนมาแอวแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีกิจกรรมทำเรื่องของนำผ้านะครับผ้าเก่ามาย้อมใหม่
อืม
นะครับที่บ้านนาคูหาซึ่งตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับว่า ปกติเนี่ยเสื้อเก่าเขาจะทิ้งเนาะแต่ว่าตังแป้เองเนี่ยตังชุมชนที่เปิ้ลมีย้อมผ้าห่มเนี่ยนะครับก็คือเอาเสื้อเก่ามาย้อม
ครับ
อ
นะครับแล้วจะออกเป็นลายสีที่เราเห็น
ืม
ในที่น้องๆเขาถือเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นการย้อมครามย้อมมอห้อมบรรเทานะครับซึ่งจะมีเปิ้ลเขาว่ามีลายนะครับหลากหลายอยู่นะครับเพราะนั้นคือหลายๆท่านที่มาเนี่ยเราก็ประกาศเชิญชวนว่าถ้ามาแอลเนี่ยลองเอาเสื้อยืดนะครับเสื้อที่เราหักแล้วมันเก่านะครับลองมาย้อมใหม่
ครับ
นะครับเขาก็จะมีลายให้หลายๆลายตัวนะครับผม
อ
เจ้าอุ้ยืน่าฮักขนาดเลยอืม
ม
มีกิจกรรมหลากหลายเจ้า
ต้องบอกว่า ครับต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เราจัดที่นาคูหาเนี่ยนะครับนอกจากเราจะมีกิจกรรมที่ <coughs> เปิดร้านชากาแฟให้ชิมเนี่ยนะครับเรายังมีสะพานไม้ไผ่ นะครับเรามีพระเจ้าตนหลวงที่อยู่ในรูปนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะสามารถที่เราจะเดินขึ้นไปยังจุดชมวิวผาสิงห์นะครับของคนเมืองแป้ซึ่งก็เป็นจุดชมวิวที่อยู่บนอันนี้รูปผอ.เนี่ยไปกลาง
เจ้า <laughs> บ่บอกบ่ฮู้เลยเจ้าว่าเป็นท่านผอ
<laughs>
ยืนเท่เลยนะเจ้า
<laughs> ก็ ครับจริงๆแล้วเราก็อยากกระตุ้นนะครับว่า <coughs> เมืองแป้เฮาเนี่ย <coughs> นอกจากช่วงหน้าไฮแล้วเนี่ยห
ครับ
น้าฝนเราก็ยังได้แอลอันนี้จากจุดชมวิวผาสิงห์นะครับเรา
อ๋
อ๋อ
ใจ นะครับถ้าเราอยู่ตังบนเราก็จะเห็น
อ
วัดนาคูหาพระเจ้าตนหลวงนะก็ชุมชนนะครับแล้วเห็นสะพานเห็นก่อนครับ
เจ้า
ครับ
<coughs> นะครับมีสะพานที่
โอ
โอ
นัก้ท่องเที่ย้วเปิ้นมาใส่บาตรวันออกพรรษาตัวนะครับ
ครับ
เจ้าถ้าเป็นช่วงเวลาปกติแล้วสะพานนี่เฮาก็เดินได้ปกติอะเจ้าท่านผอ
อันนี้ก็ แม่นครับตรงนี้ก็ ถ้าเป็นตอนนี้นะครับกำลังเตรียมที่จะปลูกข้าวกันปลูกข้าวปลูกนาบ้านเฮาเนี่ยนะครับ
อืม
โอ
แล้วก็ช่ว้งกลางเดือนกรกฎา กลางเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ย
ครับ
ต้นข้าวก็เริ่มที่จะงอกงามแล้วก็เปิ้นฮ้องว่า อยู่ในช่วงที่มันพีคกันนะครับก่อนที่จะออกรวงที่จะพร้อมเก็บเกี่ยวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อันนึง
โหอันนี้งามงาม
อันนี้ผาสิงห์ครับที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวขึ้นไปเอาตังบนแล้วเห็นก่อนครับตรงลุ่มนั้นน้อยๆนะก็จะเห็น
เห็นเห็นวัดเนาะ
วัดนาคูหาอยู่ ครับผมอันนี้ก็
ท่านผอเจ้ามันบ่ได้น่ากลัวมันก็เจ้าตีเฮาสามารถไปยืนไปถ่ายรูปตรงนั้นได้เลย
บ่น่ากลัวครับผม
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ ช่วง green season หรือว่าเที่ยวหน้าเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนเขาก็มีกิจกรรมเราเนี่ยครับที่อย่างในรูปภาพก็คือไปแขวนตุงที่วัดพระธาตุเจ้าแห่
อื
ครับอันนี้
ม
อืม
ก็เป็นแบบกิจกรรมหนึ่งที่เราอยาก ชวนมาแอลอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแต่งกายแฟชั่นนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับแต่กี้ คุณไอซ์บอกว่าฝนตกก็แอลได้อยู่เนี่ยนะครับก็คือว่าคือในห่วงของแป้เองเนี่ยนะครับในช่วงกรีนเนี่ยอย่างกิจกรรมนี้เป็นเวิร์กช็อปนะครับที่ ร้านบ้านมัดใจนะครับก็จะมีกิจกรรมที่ตอบโจทย์ว่าเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนก็คือบ้านเฮาเนี่ยแอลได้นะครับมีกิจกรรมกลางแจ้งและในร่มให้นักท่องเที่ยวด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น วัดพระธาตุปูแจนะครับเขาก็จะเห็นความสวยงามของธรรมชาติด้วยนะครับ
โหสวยมาก
โอ้งามขนาดเลยนะครับในช่วงบรรยากาศหน้าฝนไปแอวที่นี่กันได้เนาะท่านผอครับมีกิจกรรมนักกิจกรรมหลายเลยครับ
ครับผม
อืม
หันภาพบรรยากาศ จิบกาแฟไปตัวเนาะพี่ออฟเนาะมัน
งามงาม
<laughs>
หูผอตียืนทายตรงหันแล้วก็กำจ้องนี่คือจ้องตีจะแจกมันก็เจ้า
อันนั้นคือเป็นแบบก่อนนะครับแต่จ้องที่จะแจกงามกว่านี้ครับผม
<laughs> แต่คือได้จองละเอ็นอ่ะพกจองไปแอลช่วงหน้าฝนได้เลยค่ะก็เลยบอกแก้ฝนละแอลแอลตีแปะได้แบบงามๆมีช่วงระยะเวลากำหนดก็เจ้าสำหรับกิจกรรมของเฮา
ครับ ครับผม ครับ ครับ
แอลแปะบักแค่ฝนเนี่ยเจ้า
ครับ ครับจะบอกว่าจ้องที่ในรูปนี้ก็คือที่เราจะแจกนะครับก็เราก็แจกจำนวน250 สิทธิ์เหมือนกัน1สิทธิ์ต่อ1คนต้องบอกว่าเราเริ่มตั้งแต่1ถึง31กรกฎาคมนะครับนักท่องเที่ยวต่างถิ่น นะครับที่มาแอ่วเมืองแป้เนี่ยจะมีเส้นทางที่แนะนำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับแอ่วอยู่3เส้นทาง นะครับแล้วก็สมมติว่าเรามาแอ่วแล้วเนี่ยเราโพสต์หรือว่าเช็คอินนะครับอันนี้ครับอย่างตัวอย่างเรื่องของเส้นทางที่1เนาะ นะครับอำเภอเมืองแป้สูงแม่นเด่นใจเขาไปแอ่วที่ไหนก็ได้นะครับในเส้นนี้
อืม
นะครับแล้วก็ เช็คอินพร้อมถ่ายภาพแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนนะครับแล้วก็ เงื่อนไขจะมีบอกในนี้ตัวนะครับแล้วก็ทีนี้เพียงแต่2แหล่งนะครับใน1เส้นทางท่านก็สามารถที่จะ รับล่มจากททท.ได้แต่ว่าต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดคือ250คันหรือว่า250สิทธิ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นรองวังชิ้นนะครับหลายๆท่านคงมีโอกาส ได้มาแอวในเส้นทางที่เรา <coughs> ที่ทางรายการขึ้นจอตอนนี้นะครับก็คือ
เจ้า
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวมีความสำคัญหลายๆที่นะครับอย่างรองวังชิ้นเราก็นึกถึงสถานีรถไฟบ้านปีนเนี่ยนะครับ
อืม
เจ้า
พิพิธภัณฑ์บ้านอาจารย์โกมลเนี่ยนะครับหรือว่าไปวัดพระธาตุข่วยปู่ที่วังชิ้นนะครับมีบ่อน้ำร้อนนะครับแล้วก็ กิจกรรมที่เป็นลักษณะ เป็นเพราะว่าท่องเที่ยวชุมชนตัวมีชนเผ่านะครับมี กิจกรรมหลากหลายนะครับอันนี้เป็นเส้นทางที่2นะครับก็อันนี้คือที่วังชิ้นอันนี้เส้นทางที่3นะครับก็จะไปที่ อำเภอ2นะครับหลายท่านคงมีโอกาสได้ไปนะครับบ้านสะเอียดครับร้องกวางหนองม่วงไข่นะครับซึ่งอย่างอำเภอ2เนี่ยก็จะมีอุทยานลิลิพลอนะครับ
เจ้า อืม อืม
อืม
หนองม่วงไข่ก็จะมีบ้านสลาพลนะครับบ้าน คำสารแกลเลอรี่นะครับรวมไปถึงถ้ำผานางคอยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆในเส้นทางเนี่ยน่าแอวหมดเลยนะครับเพราะนั้นคือในหนึ่งเส้นทางนี้นะครับสามารถที่จะเช็คอินอยู่2แหล่งแล้วก็รับสิทธิ์จากทท.นะครับรูปนี้ก็คือตามในรูปนี้เลยนะครับ
เจ้า อ๋อ เจ้า
จะงามกว่าที่ผมยืนในเป็นแบบตะกี้นะครับ
ครับ
เจ้าท่านผอเจ้าเฮาอยากจะให้คุณผู้ชมตีพอเฮาอยู่เนี่ยได้ฮับห่มฮับจ้องไปกูคนหมายถึงสมมุติว่าวันอันเฮาตัดสินใจแล้ววันเสาร์อาทิตย์นี้เนาะสมมุติวันเสาร์นี้เฮาจะไปแอลตีแปนะเจ้าเส้นทางก็คือเฮาต้องไปแอลตามสามเส้นทางที่เฮากำหนดเท่านั้น
ครับผม ครับผมคือเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งก็ได้ใน 3 เส้นทาง
และ หนึ่งเส้นทาง
ครับใน3เส้นทางแล้วก็2แหล่ง
เจ้า แล้วสมมุติว่าเฮาไปแอลตั้งสองอีเนาะแล้วเฮาไปเช็ค
ครับผม
เฮาก็ต้องไปเช็คอินที่อุทยานลิลิพะลออีกะเจ้า
ครับ1แหล่งแล้วก็หันซัก1แหล่งจะเป็น2แหล่งใน1เส้นทางก็รับสิทธิ์ได้เลย
ตี เฮากำหนดไว้เหมือนก็เจ้า
แม่นครับผม
แล้วการเช็คอินนี่เฮาต้องแยกอะไรเจ้าท่านผอ
ครับอันแรกนะครับก็คือเช็คอินแล้วก็โพสต์นะครับแล้วก็ติดแฮชแท็ก
ใน Facebook เฮา
ใช่ครับทีนี้ติดแฮชแท็กเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับก็คือ1แฮชแท็กว่าเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนนะครับอันที่2คือแฮชแท็กว่าเสน่ห์หน้าฝนยนต์เมืองแพร่นะครับอันที่3ก็คือเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองแพร่มีอยู่3เงื่อนมีอยู่3อันที่ขอว่าติดแฮชแท็กนะครับผม
อืม
ครับ
โอ้ครับ
เจ้า แล้วเขาก็เอาโทรศัพท์มือถือตีเขาไปเช็คอินไปถ่ายรูปติดแฮชแท็กตึง3แฮชแท็กไปตีสำนักงานท่องเที่ยวของแป้
ครับผมมีสองกรณีครับถ้าสมมติว่าในแป้แวะมาที่มาแวะมาแอลที่ทททได้เลยนะครับก็รับร่มที่ททท
เจ้า อ่า เจ้า
กรณีที่สองถ้ามาบัดได้นะครับก็ inbox มาที่เพจททสำนักงานแพร่
อ๋อ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าเช็คดูแล้วก็ส่งตังออนไลน์ตังไปรษณีย์ให้เยอะนะครับผม
อ
อื ม
นะครับมาแอลแล้วก็ผมคิดว่า
ม
ในห่วงของการเดินทางอาจจะบัสะดวกแวะมาหรือใครมาแวะเช็คอินที่ททแป้ออฟฟิศททแป้งามเนอะจะบอกก่อน
<laughs> ครับ
<laughs> จวนไปแอลไหนๆก็มาแปะลาไปแอลตีสำนักงานเหียสักหน่อยเนาะเจ้าเนาะ
ครับมาชวนผอกินกาแฟตัวก็ได้นะครับ
เสาร์ตี้นี่ผออยู่เหมือนกอ
อยู่ครับ
<laughs> เตรียมฮับนักท่องเที่ยวอ๋อแล้วเขาก็จะได้ฮับห่มไปเลยง่ายๆบ่ยากนะเจ้าเนาะ
ครับผม
อ่า
ครับสำหรับ 3เส้นทางหลักครับท่านผอที่ไปแอวในพื้นที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะครับพอกอยแล้วโอ้มี
ครับผม
นักมีหลายขนาดเลยนะครับอย่างเส้นทางที่ไปแต่ละจุดเนี่ยครับท่านผอการมีส่วนร่วมในชุมชนที่พี่น้องประชาชนนะครับเฮาจวนเปิ้นมามีส่วนร่วมในกิจกรรมดังกล่าวก็ครับ
ครับผม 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 ครับผมอันนี้ต้องบอกว่า ในสามเส้นทางเนี่ยนะครับแล้วก็เอาแยกอำเภอที่ในแต่ละจุดเนี่ยนะครับเรามีการประชุมก่อนนะครับตังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับขออนุญาตนำเรียนน้อยหนึ่งนะครับว่า โครงการเนี้ยนะครับเรามีการจัดอบรมตัว นะครับกับชุมชนที่ เปิ้นฮ้องว่าเข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็มีเรื่องของการที่เราให้ข้อมูลนะครับอันที่สองก็คือในวันที่เปิดวันที่1เนี่ยเขาก็นำชุมชนนะครับแล้วก็ทีมบล็อกเกอร์นะครับมาร่วมกิจกรรมในวันที่1ตัวเพราะนั้นในแต่ละจุดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการอู้เอิญนะครับเชิญชวนเปิ้ลนะครับว่าใน3เส้นทางเนี้ยททท.จะมีปักหมุดนะครับว่าจะมีนักท่องเที่ยวไปเช็คอินนะครับยกตัวอย่างอย่างที่สถานีรถไฟบ้านปิ่นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของอำเภอรองนี่ยกตัวอย่างนะครับว่า
เจ้า
เขาเองเนี่ยเขาก็พยายามจะให้ชุมชนมีส่วนร่วมนะครับอันที่สองก็คือการเป็นเจ้าบ้านที่ดีตัวนะครับผมที่มีโอกาสได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เปิดมาแอล นะครับรวมไปถึงร้านรวงต่างๆแบบว่าเป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะครับที่ ไปเช็คอิน อันนี้ฝากข่าวน้อยหนึ่งนะครับว่าตอนนี้นะครับทางโรงแรมนะครับก็จะเข้าร่วมโครงการเรื่องของ Green Season หรือว่าเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนก็คือจะมีมอบส่วนลดให้กับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้น
อืม
อื
ที่หน้าเพจนะครับซึ่งเขามีการแต่ว่าประชุมเนี่ยประชุมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไปหมาดๆนะครับผม
ม
ครับ
อืมเพจช่องทางติดตามได้ตังใดครับท่านผอชื่อเพจนี้เลยก่อครับของทททแป้แม่นก่อครับ
ครับผม แม่นครับผมแม่นครับผมครับ
อ๋อ ครับ แนะนำให้ไปนอนสักคืนเนาะ
เข้าไปดู ไปนอนหลายคืนเนาะเจ้าเนาะ
<laughs> จริงๆจริงๆเขาวแล้วอันได้มีโอกาสออกรายการกินลาบได้ลาบเนาะ
แม่น
คือ
ครับ
เจ้า
ต้องขอบคุณทาง NBT นะครับที่คนดูเยอะมากนะครับแล้วก็
อ่า
อืม
เอามีโอกาสได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างถิ่นโดยเฉพาะเชียงใหม่ลำพูนลำปางอย่างนะครับมาแอวเมืองแป้แล้วก็มาร่วมโครงการนะครับผมอันนี้ต้องขอบพระคุณทาง
ครับ
NBT เชียงใหม่ด้วยนะครับ
เจ้าเฮาก็ได้ลาบกันเยอะเลยเจ้าช่วงที่ผ่านมา
ครับ อืม ครับหันตางทททแป้ลงเพจไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะได้เชิญชวนท่านผู้ชมเนาะสำหรับท่านที่จะไปแอวเมืองแป้นะครับมีกิจกรรมนักหลายเลยแล้วก็มี
<laughs> ได้กิน เจ้า
อย่างที่แป้เนี่ยเราถือโอกาสโอ้โหเส้นทางงามขนาดเลยนะครับพี่ออฟของ
ครับผม
ถ้าจะไปแอวจังหวัดแป้นะครับ
สวยมากไทยหูปงามมาก
เปิงกับแคมเปญนี้เลยครับ
มันมีหลาย
แอวแป้บะแคฝนเนาะ
มีหลายจุดหลายมุมที่เป็นแบบ
ครับ
ครับ
มุมถ่ายรูปงามๆเลยนะเจ้าท่านผอเนาะ
แม่นครับผมใช่ครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอดแต่
อืม อย่างพระธาตุปูแจ
อืม
ก็นักก็หลายเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็มีความสวยงามแล้วก็จะอยู่บนแบบจริงๆในเส้นพระราชปูแจก็จะเป็นเส้นถนนลอยฟ้าอันหนึ่งของเมืองแป้นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าในช่วงของการ
ครับ ครับ
หน้าเปิ้นว่าหน้าฝนเนี่ยนะครับจะมีความสวยงามเขียวขจีทุกเส้นทางแล้วก็มีม่อนแม่ถางแม่เติ้งนะครับที่นักท่องเที่ยวชอบไปตั้งแคมป์กัน
อืม ครับโอ
นะครับแล้วก็
้
เรื่องของการที่เดินทางช่วงกรีนเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่า เขาอยากให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะมีโอกาสมาสัมผัสเมืองแป้ตัวเองนะครับโดยเฉพาะจังหวัดใกล้เคียงนะครับผม
ครับ
เจ้าท่านผอเจ้ายังสะพานไม้ไผ่อะที่เปิ่นไปตักบาตรกันเปิ่นจะตักบาตรเฉพาะวันสำคัญหรือว่าทุกวันพระหรือว่าเปิ่นก็มีตักบาตร
ครับผม
ประจำอยู่แล้วเจ้า
ตรงนี้ต้องนำเรียนนะครับว่าได้มีโอกาสได้ไปอู้กับเจ้าอาวาสวัดนาคูหาเนาะเปิ้นก็จะมีเฉพาะวันออกพรรษาวันเดียว
อ๋
อ๋อ
นะครับใน
อ
การตักบาตรบนสะพานไม้ไผ่ที่เราเห็นในรูปนี้นะครับเพราะว่า
เจ้า
ครับ
จริงตรงนี้ครับก็เป็นโครงการที่พัฒนาชุมชนเปิ้นทำไว้แต่ก่อนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการต่อยอดนะครับในการที่เป็นจุดดึงดูดของนักท่องเที่ยวที่อยากให้เปิ้นได้มาแอวตรงสะพานนี้นะครับอย่าง
อืม
หนุ่มรูปหล่อที่กำลังเดินบนสะพานเนี่ยนะครับก็คือ
คุณเอกนรินทร์เจ้า ไปแอลดีแต่เลยเจ้า
ครับพระเอกของ NBT Chiangmai นะครับก็จะมาแป้บ่อยนะครับแล้วก็คราวนี้อย่างเราเห็นเนี่ยนะครับคือช่วงอย่างที่เป็นปัจจัยหน้าฝนนะครับหรือหน้าปลูกข้าวบ้านเฮาเนี่ยก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอากาศดีตัวนะครับที่นี่ครับนาคูหา
เจ้า โอ้
อืม
ก็
อืม
โอโซนดีอันนี้เปิ้นอู้กันนะครับว่าอันดับ6ของประเทศนะครับที่นาคูหา นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นในรูปเนี่ยถ้าเป็นช่วงหน้านานี่จะมีความสวยงามมาก
อืม
อืม
นักท่องเที่ยวจะนิยมมาเพราะนั้นก็คือเป็นโอกาสในห่วงหน้าฝนที่เขาใช้แคมเปญว่า เที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนครับผม
ครับก็เจิญจวนเนาะ
เจ้าปึง เปิงแต่เลยเจ้าสำหรับเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนแล้วก็นะฮักบัดใจว่าจะฮื้อเฮาไปแอลแล้วฮื้อเฮาห้ำฝนเนาะเปิ้นแจกล่มตัว
ครับ
<laughs> แจกจองฮื้อเฮาตัวนะเจ้าก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในช่วงนี้เป็น
ครับผม ครับครับผม
Green Season ตัวแล้วก็เป็นช่วงของฤดูฝนเป็นหน้าฝนแต่เฮาก็ยังคงแอลกันได้อยู่ทิ้งท้ายเจิญจวนพี่น้องประชาชนแอลตีแปช่วงของหน้าฝนสักน้อยเจ้าท่านผอเจ้า
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านนะครับคุณไอซ์คุณออฟแล้วก็ตัง NBT Chiangmai นะครับที่ ให้ตังททแป้ได้มีโอกาสเชิญชวนนะครับก็ต้องบอกว่าในนามจังหวัดแพร่นะครับในนามททแป้อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะจังหวัดใกล้เคียงภาคเหนือตอนบนบ้านเฮานะครับว่าถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้มาแอวจังหวัดแพร่นะครับในช่วงหน้าฝน นะครับซึ่งตอนนี้ถนนหนทางก็ค่อนข้างสะดวกนะครับมีความปลอดภัยแต่ว่าอาจจะระมัดระวังในการขับขี่จังหวัดแพร่นะครับเราเปิดบ้านเปิดคุ้มนะครับเปิดจังหวัดต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะกิจกรรมเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนเรามีแคมเปญเรื่องของการที่อยากให้มาแอวเมืองแพร่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รับของที่ระลึกของทท.ตัวเพราะฉะนั้น ในห่วงตั้งแต่1กรกฎาคมนะครับเป็นต้นไปจนถึง เรื่องของกรีนเนี่ยนะครับแล้วก็แคมเปญเราถึง31กรกฎาคมเนี่ยก็อยากจะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาแอวกันนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับผม
ครับก็ถือโอกาสเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับช่วงหน้าฝนนี้อีกก็แอลม่วนเนาะมันพอแต่ตั้งได้เขียว
อืม
<laughs> ม่วนใจดีก็ติดตามรายละเอียดการจัดกิจกรรมดังกล่าวได้ตามเพจของสำนักงานท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ตยยินดีท่านผอนักๆครับ
ขอบขอบพระคุณเจ้า
ครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อืม
ไปจากเชียงใหม่นี่ประมาณชั่วโมงปลายนะพี่ออฟน่าไปเหมือนกัน
ไปไหน
แป้ชั่วโมงปลายก่อนครับ
เลอะบ่ชั่วโมงป่ายนี่ถึงลำปางอยู่
อ๋อ
<laughs> สัก
2 ชั่วโมง
สามสาม
อ๋อครับ
อ่าสัก3 ชั่วโมงอันนี้คือตีแบบตีเต็มเต็มไว้ก่อน
ครับ
ชั่วโมงป่ายนี่ลำปางอยู่
อ๋อก็นึกว่ามันแหมะตังลำปางไปแหมน้อยนึงเหมือนกันเนาะ
ไปแหมเลยแหละ
อ๋อ <laughs> ครับแต่ก็บ่ไกลครับถ้าตั้งใจจะไปกันเนาะครับ
<laughs> อ่า อยู่แค่ปากซอยเจ้าตั้งใจไปกันได้เลยเนาะถ้าใจเอาไปแล้วเนี่ยนะเจ้าแปลวกันได้พอไปถึงแล้วเขาก็ไปนอนสักคืนหนึ่งเนาะหรือว่าไปตั้งแต่เจ้าเลยก็ได้แอลตึงห้างวันแล้วก็มาแรงเขาก็ปีกอีได้เลย
<laughs> ครับ
วางแผนกันไปช่วงหน้าฝนก็แอลได้ม่วนเจ้า
ก็เดี๋ยวยังกันกับเดียวครับช่วงหน้าปิ๊กมาช่วงท้ายรายการแล้วครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ